โดยในคลิปนี้ ผมได้สร้างเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมาใน Minecraft Hardcore ซึ่งมันจะเป็นอะไรและจะเป็นสิ่งที่อลังการหรือไม่ ก็ไปรับชมในคลิปกันได้เลยครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมไม่ได้เจอหลายวันเลยนะ ก็ทุกคนเนี่ยสบายดีกันหรือเปล่า เห็นว่าช่วงนี้มีฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ผมก็เลยเป็นห่วงนะ ก็ ให้ดูแลตัวเองด้วยครับผม อย่าลืมแบบ ถ้าเป็นไข้เนี่ยก็รีบๆทานยาครับผมจะได้หายไวๆนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยละขอไปหาเจ้า Armadillo ก่อนแล้วกัน ว่าผมจะจับมันมาทำฟาร์มในคลิปนี้นะ แต่การจะไปหามันเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายซะด้วยสิ แม่งเอ้ยอยู่ biome เขาเรียกว่าอะไรวะ อาคาเซียใช่ไหม เออน่าจะ biome นั่นแหละ ผมก็จำไม่ได้อะ แต่มันน่าจะอยู่ไกลนะ ฮะด้านหน้านั่นเหรอ ใช่เหรอวะอากาเซียหน้านั่นน่ะ ที่ทำไมผม ไม่ไอ้นั่นทีวะเออเพิ่งรู้เนี่ย เดี๋ยวก็ดูของนี่หน่อย อุ้ยมี pickaxe ขายด้วยวะ เฮฮาอย่างแพง อย่างอื่นก็ ของไม่ค่อยดีอ่ะ โอ้อะไรวะ ถ้าให้หินย้อยก็ดีนะลุงให้อะไรมาเนี่ย หวังว่าเจ้า Armadillo มันจะมีนะเพราะว่าผม ขี้เกียจไปที่อื่นแล้วอ่ะเผื่อมันอาจจะไกลกว่านี้ไงนี่คือผมดวงดีแล้วนะเจอที่ใกล้ๆเนี่ย เฮ้ยมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย เดินหาแบบ รอบนี่แล้วนะ มันยังหาไม่เจอเลยอ่ะ เชี่ย Armadillo สูญพันธุ์ป่ะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงโอ้โหแม่งเอ้ยกว่าจะเจอ เดินไป 2-3 รอบได้เนี่ย แม้แต่ตัวเล็กว่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตัวเล็กกูก็เอาอะ เดี๋ยวค่อยไปเพาะพันธุ์เพิ่มเติมแล้วกัน มานี่ ไปไหนไปไหนโอเคได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง จะเอาไปสัก 4-5 ตัวนะ เพราะว่าผมจะเอาไปเลี้ยงด้วยแล้วก็เอาไปทำฟาร์มด้วย ไอ้นี่ไม่ใช่ Armadillo วะเนี่ย โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอนะ เนี่ยได้มา7ตัวครับ น่าจะพอแหละ งั้นหลังจากนี้เนี่ยผมขอทำที่เลี้ยงของ Armadillo ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะทำเพาะพันธุ์พวกมันจะได้ง่าย เพราะว่ากว่าจะเจอมันแต่ละตัวเนี่ยโคตรยากเลยนะกว่าจะเจอเนี่ยคือผมเล่นไป ครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะคือไปหามันที่อากาเซียคือได้มา7ตัวเองครับ อย่างยากเลยงั้นเราตัดไปตอนเสร็จกันเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ โอเคในที่สุดก็เสร็จแล้วครับ แหมใช้เวลาไปนานเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ประมาณถ้าผมจับเวลาได้นะน่าจะประมาณ15นาที20นาทีประมาณนี้แหละ และภารกิจต่อไปของผมเนี่ยคือการไปทำฟาร์มเลเวลนั่นเองครับก็ตอนนี้คือของยังไม่ได้เตรียมเลยอ่ะคือนั่งเล่นกับ Armadillo เนี่ย เกือบชั่วโมงอะเล่นกับมันอะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปหาของแป๊บนะครับ คือของที่ผมดูเนี่ยก็น่าจะใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
Helikopter, helikopter.
และตอนนี้ผมก็ได้เตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยผมของทั้งหมดนะ นี่โอเค เดี๋ยวเก็บไทเดนก่อน โอเคซึ่งถ้าถามว่าผมทำฟาร์มนี่เป็นไหมคือผมต้องบอกตรงๆเลยนะคือผมทำไม่เป็นนะ ก็จะดูคลิปของคนอื่นเหมือนเดิมครับ ก็ถ้าใครที่อยากทำตามผมเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของคลิปเขาไว้ใต้ด้านล่างคำอธิบายครับผม ใครที่อยากทำตามเนี่ยก็ไปดูได้ครับผมที่ใต้คลิปผมตั้งลิงก์ไว้แล้ว งั้นผมขอทำเป็น time lapse แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าผมมาอธิบายเนี่ยคือผมอธิบายไม่ถูกนะเพราะว่าผมไม่ได้คิดเอง ก็ไปดู time lapse กันครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่เหลือแค่วางกระบองเพชรตรงนี้ครับผมแล้วก็ใส่ยา ไอ้ที่มันมีไอ้ตัว silverfish ออกมานั่นแหละ อ้าว เฮ้ย Armadillo กูหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยผมลืมตั้งชื่อนี่หว่า โอ้ยโอ้ ชิบหายแล้วไงดูแม่ ไปหาใหม่โอ้ย ลำบากลำบนเหลือเกิน โอเคไม่หายแน่นอนครับรอบนี้ ตั้งชื่อให้เรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมไหนๆก็ทำฟาร์มเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วคือผมจะลองกดดูสักอันหนึ่งนะ คือผมจะดูว่าเลเวลของผมเนี่ยจาก35เนี่ยคือมันจะขึ้นไปสักเท่าไหร่กันนะผมจะลองกดดูนะ โอเค กดเปิดเครื่องแล้วก็กด อันนี้เลยครับ โอเคเนี่ยมันเกิดมาแล้ว โอ้ยเลเวลทะลักมาเลยอ่ะโอ้ย งั้นผมก็จะรอยาวๆนะ ผมจะดูว่ามันจะสุดที่เลเวลเท่าไหร่ โอเคก็น่าจะสุดแล้วนะ ได้มา59เลเวลอ่ะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ จาก35มา59เยอะจัด งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่เท่านี้กันก่อนละกันนะครับ หากใครชื่นชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกับผมนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ